ก๋งเซ็งเว้าเรื่องหยังแหน่ให้เจ้เพ็ญฟังสมัยยังน้อยเรื่องเมืองจีนเมืองหยัง
โอ้ เว้าเรื่องเพิ่นไปเมืองจีน เพิ่นสิไปกับพี่เขยเพิ่นคือผัวป้าเฮงอยู่สวรรค์สวรรณเขต เราหลดอยากไปเราอายุสิบสองปีเราเว้านะ ไปรถ อ้ายเคยเพิ่นรถพาไปขี่เรือ เขาเรียกว่าเรือกะโน ตะกี้นะเรียกเรือกะโน นะขี่ไปลอยไปลอยไปนำ
ขี่อยู่ไส
ไปแต่จากสวรรค์พี่แล้วไป คำเตี้ยไปสู้เพิ่นพุ่นเด้ ผัวไปเฮงนะเพิ่นอยู่สวรรค์
สะหวันนะเขต
สวรรณเขต
ลงเรือบ่
เออขี่เรือ ขี่ไปนะเมืดมืดเมืดคืนกลางคืนกับมืดกะ มีเรือมันก็ไปได้อยู่ ไปฮอดอี บ้านหนึ่งรถ แนมขึ้นเทิงฟังเพิ่นว่ามันบ่มีอัน
อันนี้นะแปลว่าลงลงทะเลแล้วแม่น
อันแสงไฟ ลงทะเล
บ่แม่นไปลงอยู่เวียดนามบ่ลาวมันบ่ได้ติดเวียดนามทะเลเดะ
บัดไป จักแล้ว จักเพิ่นไปแนวใดแล้วเพิ่นเว้าให้ฟังเตี้ยเว้าแบบนั้น ลงไปรถ เพิ่นเราบอกว่านี่เด้อันอันวางมีไฟแจ้งๆมีมับมีมับนี่เด้ อันของอันบ้านเตี้ยเจ้าน่ะ เพิ่นลงขับให้เขาคนขับเรือลงขับไปขับไปส่ง ในในท่าน้ำมันนั้น เราก็ มันมีผ้าห่มผ้าห้องแล้วเราก็ได้ ได้แต่ถุงเสื้อผ้าเราอะเตี่ยเว้า ไปรถลงไปรถขึ้นในท่าท่านั้นรถบ่มีคน เราเราคือว่าท่าด่านถ้าเราพูดอย่างนี้ก็เหมือนว่าท่าด่าน ขึ้นไปแล้วก็นอนอยู่ในหันแล้วนอนอยู่ท่าด่าน ทั้งโคตรอยู่แล้วมันหนาวเราเว่านะ โอ้ยคือในใจเราว่าว่าเอ้าอย่างน้อยจากชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็แจ้งแล้ววะ บัดนี้พอตื่นเช้ามามันแจ้งรถ อันเจ้าของสวนเขานะที่เห็นไฟกลางคืนเขาหลดมา ที่จริงเขาก็อยู่แถวนั้นอยู่แต่ว่าปลูกกระต๊อบอยู่ เขาหลดมาถามว่ามาแต่ไสแนวนั้นแนวนี้เราก็เด็กน้อย เราก็เว้าเจ๊กบ่เป็น แล้วก็เว้าซีโบซีเบไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วขออยู่น้ำเขา เขาเลยให้กินข้าวกินหยัง บัดนี้อัน เห็นแนวไหน เว้าเจ๊กเป็น อยู่ในนั้นนะน้ำเขานะตั้งสามสี่ปี พยายามเตี้ยเราเป็นคน ต้องการความรู้นะ เราก็พยายามฟังเขาเจ้าเว้าในนั้นในนี้ฮัดเว้าไป คอยเว้าได้แน่ภาษาจีนแน่นี่ เรามีความคิดว่าอันที่เรามานี่เราคืออยากไปบ้านเตี้ยเรา บ้านเตียเขาบ้านโกงเราโกงทวด
เพิ่นเพิ่นน่ะมีความคิดว่า
ต้องหาให้ได้
อยากอยากมาบ้านเตี่ยบ้านพ่อ
อ่า บ้านพ่อแต่
เพิ่นมีความคิดว่าที่มานี่อยากมาหาบ้านพ่อแต่ตอนนั้นน่ะยังเว้าภาษาจีนบ่เป็น
หาบ้านพ่อ บ่เป็น
ก็เลยขออยู่นำเขา
เขาก็เว้าให้อยู่นำการ
ฝากสายลม
บ่ได้เอาเงินเอาคำได้เรา
ท้องฟ้าตะวันเชิดฉา
หา หาเมี่ยงโพดผัก กินข้าว
ย
พดน้ำเขากินข้าวเขาพากินข้าวกินหยัง
ตราบจนชีพวาย
น้ำเขาในใจคิดอย่างเดียวว่า
ฉัน ยัง รัก
กูต้องได้ต้องเจอให้ได้
เธอ
แล้วนั้นน่ะ อยู่ไปว่าประมาณสามปีสี่ปีนี่แหละเขาเว้า มาเว้าเรื่องเขาได้หยังแล้ว ตั้งใจสืบเสาะหาแต่ยังไม่ได้หนีจากเฮือนอันนี้นะ สืบหาว่าประเทศจีนของเราในที่เตี้ยเราอยู่นี่มันสิอยู่ประเทศอย่างเราก็บ่ฮู้จักเนาะสิบสองปีเนาะมันก็สิฮู้จักหยัง เราก็สืบไปสืบไป ไปเห็นนั่น พี่น้องลูกหลานน่ะนะที่เขาอยู่อยู่นะ แต่กงทวดนะเพิ่นเสียแล้วแต่เก่าซุมใหญ่นะ เพิ่นเสียแล้ว เราก็ไปไปก็พอเว้าได้แน่เลย ตั้งหึงเติบได้แล้วเว้า เขาก็พาหูจักว่า ลูกหลานมาจากเมืองไทยแนวนั้นแนวนี้ พระเจ้าก็ต้อนรับดีได้แล้วว่าเราก็เลยย้ายย้ายจากอันที่ หดน้ำหดผักหดหยังไปอยู่น้ำพระเจ้า คิดว่าโอ้ กูต้องอยู่ให้ได้สิบแปดปีเราลบมา ลบมาเมืองไทย สิบสองพอสิบแปดมันก็หกปีหนึ่งเนาะมันธรรมดามันก็
แล้วเพิ่นว่าว่าเพิ่นลบมาสิบแปดบ่
สิบแปด
เพิ่นเว้าเองบ่
จ้ะเป็นสิบแปดปี มาแล้วก็ จะไปได้กับยายติ๋นอันที่เป็นแม่ซีนะ
อืม
พอ อยู่นี่แล้วเรากับ มีเสือคบเล็กเราว่านะ เสือคบเล็กคำแมนเฮาว่าคือคุณมันคือรางรถไฟ แล้วเลยเขามาเห็นอันหมุนใส่ซื่อแต่ซื้อมันน่ะเสือคบเล็ก เราว่านะ
<laughs>
มาแล้วเราก็หัดเห็ดส้มจักรยานจักรเยินแล้วเราก็ เตี้ยเราเป็นคนที่แบบว่า ถึงบ่นอนหลับทับซิดนะนะเห็นอย่างเราก็จะเฮ็ดเห็นอย่างก็จะเฮ็ดจังซี่ เราก็เลยมาได้กับแม่ซีอยู่บ้านแก่น้อย แม่ซีก็มีท้องแล้ว
เนี่ยก็ยายติ๋น
เออ แม่ซีรถ
ยายติ๋นบ่ทันได้บวชตอนนั้นน่ะ
อืมเพิ่นตอนนั้นบ่ทันเออเพิ่นบ่ทันได้บวชแม่นอยู่ดอก
บ่แม่นว่าได้เมซีได้ เพิ่นบ่ได้ได้บวช
บัดนี้เพิ่นสิออกลูกแล้ว เราว่าคันเมื่อแล้วบ่ให้มา
อืม
ให้หย่ากันเลย คันเจ้าเมื่อน่ะ เพิ่นก็บ่ยอมแล้วเพิ่นก็สิเมื่อนำพี่น้องเพิ่นเมื่อก็เมื่อ เราออกลูก ออกลูกเลยเห็นไทบ้านพี่น้องเพิ่นมาว่า แม่เฮาน่ะ เตี้ยน่ะแต่งงานอยู่เราก็เห็นอยู่ได้ทำเราก็เป็นเด็กน้อย แต่เพิ่นก็อยู่น้ำพี่น้องคือสรุปแล้วเห็นเห็นพี่น้องนะ
อืม
เห็นบ้านกงนะเห็น
คือบ้านพ่อนายขี้นี่
จ้า เราก็เห็นแล้วก็อยู่
อืมโอ้ใส่ความพยายาม
โอ้เรา
อยู่น้ำเขาสามสี่ปีบ่ละว่า
เอออยู่กับอัน
อยู่อยู่น้ำคนน่ะ
อยู่น้ำคนน่ะที่
จนเว้าภาษาจีนเป็น
อืม
แล้วจึงไปหาพี่น้อง
เว้า เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดแต่มันก็เว้าได้นะ
อืม
เราก็สืบเสาะไปหาเราก็
อืม
เว้าไปเรื่อยละมั้งเบิ่งทรง
อืม
พอได้แล้วก็ เราก็ดีใจแล้วเราก็ได้เสือคบเล็กอันนั้นแล้วมาอันหนึ่ง
แล้วเอามาจากเมืองจีนบ่
จ้ารางรถไฟ มันเป็นนี้ไป มาแล้วเจ้าจังเจ้าเห็นอะไรแล้วมันจังจอจังมีอันหมุน
บ่แม่นว่ามาซื้อเอาเมืองไทยบ่
ไม่ไม่ เราได้อันเดียวมาจากเมืองจีนคือเสือคบเล็กเราเอานะ
เสือกบเหล็กก็คือวิสปากกาจับเหล็ก
อืม
มันมาจากพุทธละละ
เรามาน่ะ
คือสิซื้อมาจากพุทธน่ะล่ะ <laughs> หากบ่แม่นรางรถไฟรางรถไฟก็ต่างหากได้
เฮาเฮาเบิ่งน่ะมันเป็นรางรถไฟ
อ๋อ
เป็นรางรถไฟอีหลีได้อันเฮาเบิ่งแต่ว่าแต่ตัวมันจริงๆเนี่ยจักมันเป็นอย่างแล้ว
อืม อืม
เราได้มาเราก็ ไปเราว่า
เลยมาเป็นช่าง
มือหนึ่งกูต้องเมือต้องเมือเมืองไทยเราว่าน่ะ เราก็ฮัดชอบ
แล้วเพิ่นมาแนวใดตอนมาเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่บ่
เพิ่นก็ขี่เรือมาและ ขี่เรือ
ขั้นตอนขี่เรือได้บ่ได้เว้าบ่
บ่เว้า ขี่เรือมา มี แต่ว่าพูดถึงว่าเรา คนจีนเนาะถือเพื่อนถือพี่น้องนะ มีแต่เจ็บแปะมานอนอยู่นี่ โรงแรมใหญ่โทนี่
อืม
แต่แปะนี่ก็เป็นเจ๊กไหหลำ ก็ไม่ได้รู้จักกันกับเตี่ยมาขายผ้าห่ม ผ้าห่มขนสัตว์ เตี่ยเราก็รู้จักเราก็เลยไปเอื้อนให้เพิ่นมานอนน้ำ
เพิ่นเว้าภาษาเป็นแล้วบ่
เป็นแล้วเพิ่นเก่งแล้วเลยบัดนี้
อ๋อหมายถึงว่ากลับมาจากพุ่นแล้ว
จ้า
ก็ไปห้องอีตานั่นมานอนพี่
มานอนพี่ก็เป็นพี่น้องกันนะหมายความว่านะ
คนจีนนำกัน
อืมคนจีนน้ำกัน เราก็
อืม
ซ่อมจักรยานซ่อมไปสั่งแล้ว เห็นแนวใด เป็นคนที่อยากได้ที่จริงนะ ถ้าเราบ่เป็นคนกระตือรือร้นหาพี่หาน้องแน่นะเราไม่ได้ไปเข้ากงซีรีสกลได้
บ่ได้
มันเข้าไม่ได้ได้
บ่ได้เพราะว่าบ่รู้จักไผ
บ่รู้จักไผ
อืม
มาแล้ว เราจัง ไปหูจักกับมันเฮียท้อเรานะตาวิสุทธ์นะเราซื้อตากระท้อ
นายกะทอนายกะตา
อืม แล้วว่าว่า
อืม
อันผมจะใส่นามสกุลกับเฮียของสิริ
อืม
ใส่กับใส่ ไปเห็นอยู่อำเภอผู้ไหน ย้ายไปใช้นามสกุลน่ะอยู่อำเภอคนไหน
อืม
มาแล้วก็ คือมีความ ใฝ่ฝันน่ะนะ ใฝ่ฝันแบบว่ากูจะง่ายไปเรื่อย
อืม
ลูกคนอื่นบ่เกี่ยว แล้วก็เคร่งครัดที่สุดคือกับย่า ย่านะเพิ่นก็สินอนอยู่เฮือนเพิ่น ที่ย่าเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์เนี่ยเพราะว่าย่าน่ะมักไปตึกสะดุ้ง น้ำผีเพียงผี
อืม
ยืนอยู่หันมดมือมดบ่ายหก
น้ำเพียงนี้ก็ยังตึกสะดุ้งอยู่
ตึกสะดุ้ง ตึกน้ำกำ
โอ
มันเย้อะปลามันเยอะ ยกป่าน่ะไปคุมือคุมื
อืม
อย่าสอนนะ เตี่ยเราว่าว่าเจ้าสิกินหลายปานใดเดียวนี่ว่าสิซื้อมาให้เจ้ากินบอกว่ากูไม่ได้ยากแล้วว่ากูหาจะไปแล้วว่า ไปตึกสะดุ้งรถเป็นอัมพฤกษ์ว่ะ มันเป็นไอ้มันแช่น้ำหมดเนาะจนเช้าจนฮอดบ่ายขึ้นมากินข้าวแล้วก็ลงไป ป่าผัดได้ได้ แต่ว่าย่าสอนนี่นะเพื่อนก็ เป็นคนมีหัวค้าขายแน่
ขายขนม
ขายขนมในขายของอยู่เฮือนเพื่อนนั่นแหละ
อืม
มักม่วงมักหยังมักม่วงกาวทึกๆนึง เจ้าหน้าเตี้ยเราก็ขึ้นไปเราก็ไปเห็นเห็นมักม่วงคนซอสแซ่บๆงามๆเราก็เอา บักอันนี้มาแหละมาเอาโลดอันอันอันของกูขายนะห่วย บ่ให้กินของแม่จะให้กินไผนะ เราว่านะมาแล้วเราก็ บ่เอาดอกเราเฮ็ดไปซื่อๆ
เวลา เวลาอันยายสอน อันป่วยย่าสอนป่วยนี่แหละ อันลูกของกงเซ็งละพากันไป
ต้องไปนอนนะ
ไปนอนเป็นหมู่
ทุกวัน
คุณย่า
ถ้าไม่นอนโดนตีใด
อ่าไปจักคนไปจักคน
วันนี้เรา <coughs> เดี๋ยวเจวันเจเพ่นเลยติ๊ก ทำหาก็มีเท่านั้นเนาะเจวันเนาะ
อ๋อตอนนั้นหาก็ได้ลูกสามคน
อืมได้ซุ่มซุ่มเป็นเด็กน้อยก็ไม่ได้ไป
ยังยังบ่รู้เรื่อง
อืมก็ไป
แต่ไปนอนประจำอันนี้นะ
เอาทุกวัน
แล้วกิจวัตรกลางคืนเฮ็ดหยังดูแลคุณย่านี่
โยม คันเราดังเงียวกะ เอากระโทนมาให้ย่าแน่ย่าปวดเงียว
เราเราสิลุกขึ้นมานั่งบ่
หมดแล้วก็ไปอุ้มเอาแหละ
แปลว่าเป็นอัมพาต
เออกระโทนกระสอดแหละ
อ๋อ
ให้เพิ่นเหนียว
ให้ลุกขึ้นมานั่ง
จ้ะ เหนียว บัด
มันบ่มีแพมเพิร์สเด้เนาะ
อืมมันบ่มี
เวลาเอาไปอาบน้ำนะเฮ็ดได้ใด
หามกัน
หามกับไผ
หามออกไปทางนอก
หามกับไผ
จะวันแน่ไอ้ติ๊กแน่พากันหาม
หามหามคนป่วยนี่
อ่ะ จ้ะ
ยกแขนยกขานี่
เออมันเรายกบ่ได้เด้
บ่มีเตียงมีแคร่หยัง
บ่นะเราก็บ่เรานอนเตียงอยู่ นอนเตียงต่ำๆอยู่
ดึงดึงดึงสิ้นบ่ลุกขึ้นนี่หรือว่าจับแขนจับขา
ดึงจับแขนจับหยังจับหยังก็ยากพอแต่ให้มัน ได้นะ
โซมไปบ่
โซมไปแล้วก็เอาไปนั่งที่เด็กน้อยนี่แหละก็ผสมน้ำนะต้มน้ำไว้แล้วก็ผสมน้ำอุ่นแล้วก็อาบน้ำซับ มีหยังใส่สบู่ใส่หยัง เราเว้าหยอกเรา เราเลยว่าว่า กันบ่ได้ถูกผู้หญิงเพิ่นก็ได้ผัวเจ๊กได้แล้วว่า
เพิ่นว่าว่าเพิ่นเป็นคนขาว
อืมเพิ่นคนงามอยู่
คนสวย เออ
ถ้าวันถ้า ถ้าลุงบอกที่สโกทางเข้าไปนะ
เฮือนเพิ่นอยู่แถวนี้บ่เพิ่นว่า
อืมเพิ่นเว้าแบบนั้น
แถวคุ้มพระธาตุ
เฮากับเมืองได้รู้จักนำเพิ่น
คุ้มพระธาตุในเฮือน
มัน
เตี้ยนี่นะต้องไปจอบ
งาม
มื้อนั้นมีหมอลำอีตาอ่าง พากันไปแล้วแลน
ให้เรานอนแล้วโดยปิดประตูไว้
เราละเราปิดประตูประตูไว้
ลอยเปิดทานอยู่วัด
จะไปเบิ่งหมอลำแล้วพากันแล่นไป เตี้ยรถไปที่ละคน มันไปใส่มดเพิ่นว่า มาแล้วก็ทางเฉยแล้วเราก็บ่ได้ให้น้ำนี้น้ำไรดอกเตี้ยนะเราก็ไปเบิ่ง เราก็นอนของเราเมื่อ
เตี้ยก็ไปนอนเฝ้าแม่
เตี้ยไม่ได้ไปนอนเฝ้า
ให้
มีแต่ให้ส่งลูกไป
ให้ลูกไปนอนเฝ้า
คนเลยว่าว่าขั้นกินเนื้อหมาเลย มันสิหาย มันสิหายเป็นอัมพาตเป็นอย่างเราเว้า
อืม
เราเลยบอกเตียว่า
อืม
อันอันนั้นแหนะ กันจะกินเนื้อหมา เอามาปิ้งกิน
จักผู้ใดเว้าบอกเรา
จะผู้ได้เว้าแล้วว่าถ้ากินเนื้อหมาเลย มันสิ
มันสิหาย
เออ
อืม แล้วได้กินอะลีบ่
กะคนฆ่าหมาฆ่าอย่างมานี่ถ้ามันมีก็ซื้อนะมาเฮ็ดปิ้งให้เรากิน
มาแต่ไหน กินปลาเผา
แล้วได้กินบ่
กิน
หายบ่ล่ะ
มันเมื่อไม่ได้หายแล้ว
มาแต่ไหนที่ทำงาน
<laughs> ตรุษจีนอยู่เมืองจีน เตี้ยเพิ่นเว้าแนวใดจะเป็น
อ่า บ้านใดที่เขาเจ้ารวยเขาก็เฮ็ดหลายคือเฮานี่เนาะถึงเราไม่รวยแต่เราก็พอแบบเท่านี้เราก็ดีใจแล้ว
อันนี้คนบ่มีบัด
แล้ว วันนี้คนบ่มีอีหลี ถือถ้วยไปไปขอน้ำต้ม น้ำต้มเป็ดต้มไก่เขาน่ะนะคือเฮานี่ต้มแล้วจะเอาไก่ขึ้นเนี่ยเนี่ยนะขอน้ำต้ม เอาเมื่อวาย เอาเมื่อวายอยู่เฮือน
เอาใหม่เดี๋ยวก่อน อ่า แล้วเพิ่นว่าได้ใดบัดนี้เอา ถ้าคน คนบ่มีเขาเฮ็ดได้
คนไม่มี ขอเอาถ้วยไปขอน้ำต้มคือต้มเป็ดต้มไก่เขานะที่เขาไม่ใช้แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้สกปรก เอาเมื่อเฮือนเอาไปไหว้พ่อแม่เขา ขนาดเขาทุกข์ปานนั้น บัดแล้วพวกเฮาอยู่ดีไม่แห้งอยู่นี่สบายดี ที่บ่มีบ่ปัญญาเฮ็ดอีหยังพูดแล้วก็สอนไปด้วยนะ เว้าแล้วก็สอนไปนำ
ให้ ให้เฮ็ดตรุษจีนไหว้บรรพบุรุษทุกปี
ให้เฮ็ด ทุกปี
อืม อืม
ถ้าว่า
อะไร
เป็นไป ได้
เดี๋ยวดอกไม้เขาใส่แจกันไว้อะไรอยู่นอกกู
ก็ต้อง ให้เห็นทุกคน แล้วให้เห็นมือหนึ่งคำ
อยู่ในห้องละใส่
คือมืออื่นนี่หนึ่งคำ
อ๋อหนึ่งค่ำ
หนึ่งค่ำ
ข้างขึ้นบ่เพิ่นน่ะ
นี่แหละคือมืออื่นนี่
อ๋อ
คือมือนี้วันที่หนึ่งนี่มันเป็นสิบห้าค่ำ
อืม
นี่ไม่ให้ทำ แล้วให้ไปทำอีกหนึ่งค่ำเฮาพวกเฮาก็เลยถือมาว่าต้องอ่าต้องเป็น
อืม ถือธรรมเนียมอันนี้ แต่แต่บ่แม่นคนจีนทั่วไป คนจีนทั่วไปจะ
ไม่ใช่
วันจ่ายวันไหว้วันเที่ยว
ไม่ได้โทรไป
ของเฮานี่เอายึดวันขึ้น
เมื่อก่อน
หนึ่งค่ำ
ไปแล้วโดนนั้นมันเมื่อลงไปซื้อ
ต้องการลงไปซื้อ
อืม
ไปแสวงหา ด้วยศรัทธามุ่งมั่นใจทรนง เดือนและดาวเด่นพราวพรังฟ้า ขอสัญญา จะดำรงคงมั่น กายจะห่างแต่ใจยังผูกพัน ให้นานวันรอฉันกลับมา กลับมา